สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้านะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีหลากหลายข่าวสารให้ติดตามกันเลยทีเดียวแต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับ กับ @UFAStep888 นะครับลุ้นมันทุกสเต็ป เปิด user ใหม่ตอนนี้นะครับโบนัสฟรี 100% ปาก500ได้อีก500นะครับแล้วก็บอลสเต็ปรับเพิ่ม50เท่าด้วยนะครับก็สามารถมั่นใจได้เลยนะครับ เอาละครับมาดูข่าวสารกันเลยดีกว่านะครับข่าวสารของเราในวันนี้นะครับก็มีหลากหลายข่าวสารไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวที่หลายๆท่านนะครับอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ล่าสุดของเราก็ได้จับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับในกลุ่ม G ของเรานะครับจะมีทางด้านเซบีย่านะครับดอร์ทมุนด์และก็ทางด้านโคเปนเฮเกนนะครับถามว่ากลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่ง่ายเลยไหมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่เชิงนะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะพอทราบกันบ้างนะครับในส่วนของเซบีย่านะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมล้มยักษ์เลยนะฮะ แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์นี่ก็ ถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งในลีกเยอรมันนะครับ ซึ่งก็เป็นทีมเก่าของทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยส่วนโคเปนเฮเกนนะครับก็อาจจะเป็นงานง่ายนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับจากที่เคยพบเคยดวลกันมาบ้างนะฮะโดยนัดแรกนะครับจะประเดิมกันในวันที่ 6 แล้วก็ 7 กันยายนปีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับกลุ่ม G ของเราที่มีทั้งทางด้านเซบีย่าดอร์ทมุนด์แล้วก็โคเปนเฮเกนนะครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะฮะมาดูข่าวต่อมากันเลยดีกว่านะครับเป๊ป กัวเดียโลล่าได้ออกมายืนยันในงานแถลงข่าวที่จะพบกับคริสตัลพาเลซว่าเบร์นาร์โด ซิลวานะครับจะอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้และจะไม่มีการย้ายทีมออกไปก่อนตลาดปิด เราเองก็ไม่ได้รับการติดต่อจากสโมสรไหนเกี่ยวกับเขานี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าเขาจะอยู่กับเรา ทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวานะครับยังถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญในแผนของเป๊ป กัวเดียโลล่าบอสของเรานะครับ จากที่ดูในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทางด้านเบร์นาร์โด ซิลวาก็มีข่าวจะย้ายนะครับสุดท้ายก็อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนจบฤดูกาลนะครับมาดูข่าวต่อมากันเลยนะครับ ล่าสุดนะครับมีรายงานจากที่แอตเลติกเปิดเผยว่าตอนนี้ทางด้านอเมริกลาป็อกกำลังเรียกความฟิตด้วยการซ้อมเดี่ยวและน่าจะกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตามกำหนดก็คือในเดือนกันยายนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูท่าทางไม่รีบร้อนในการใช้งานนักเตะรายนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมจริงๆเพราะว่าไม่อยากให้เกิดอาการบาดเจ็บซ้ำกับนักเตะอีกโดยจะมีประเมินกันอีกครั้งเมื่อถึงเวลานั้นนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีทางด้านนาธานอาเก้ที่มีอาการบาดเจ็บด้วยถือว่าเป็นปัญหาในเกมรับของเราแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ ตอนนี้มีนักเตะหลักๆ2คนนะครับก็คือทางด้านอเมริกลาป็อกแล้วก็นาธานอาเก้ที่มีอาการบาดเจ็บแล้ว เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เหลือตัวหลัก2คนก็คือจอห์นสโตนแล้วก็ทางด้านรูเบน ดิอาร์นะครับก็ต้องใช้2กองหลังผู้แข็งแกร่งสัญชาติอังกฤษแล้วก็สัญชาติโปรตุเกสไปก่อนนะครับมาดูข่าวต่อมาเลยดีกว่านะครับข่าวนี้เป็นข่าวฮาๆนะครับเนื่องจากว่ามีรายงานว่ารูปปั้นสุดน่าเกลียดของทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ถูกหัวขโมยยกหายไปแบบไร้ร่องรอยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา รูปปั้นสูง 10 ฟุตดังกล่าวนะครับทำจากไม้หนักเกือบ 1 ตันโดยเป็นรูปปั้นของเออร์ลิงฮาแลนด์สวมยูนิฟอร์มในทีมชาตินอร์เวย์นะครับ ในรายงานเขาได้บอกว่าหัวขโมยนี้นะครับซึ่งคาดว่าเป็นแฟนบอลที่ไม่พอใจกับลักษณะอัปลักษณ์ของรูปปั้นใช้เครนยกรูปปั้นขนาดใหญ่หายไปในช่วงกลางดึกทอเล่ซิเวอร์เซนนักธุรกิจผู้จ่ายเงินราว 10,000 ปอนด์ในการซื้อรูปปั้นนี้มาตั้งไว้แม้เจ้าตัวจะยอมรับว่าน่าเกลียดมากๆก็ตามทีนะครับรูปปั้นดังกล่าวถูกนำมาวางไว้เมื่อ2สัปดาห์ก่อนซึ่งซิเวอร์เซนนะครับวางแผนที่จะนำออกมาประมูลหาเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลในแทนซาเนียก่อนที่แผนการจะล่มลงเพราะรูปปั้นนั้นได้หายไปเมื่อเช้าวันพุธซิเวอร์เซนนะครับซึ่งเป็นดีลเลอร์รถไถเผยว่าเราทุกคนภูมิใจกับเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นอย่างมากผมคิดว่าการซื้อรูปปั้นนี้มันทำให้สดุดีคงเป็นเรื่องที่ดี มีคนบ่นว่ามันน่าเกลียดแต่ก็เอาเถอะเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ใช่คนหล่อเหลาอยู่แล้วแต่ผมก็ยังช็อกไม่หายที่มีคนตัดสินใจขโมยมันไป ทั้งนี้นะครับนายซิเวอร์เซนจ่ายเงินให้กับเคเตันบาราเน่ นักแกะสลักรูปปั้นดังกล่าวขึ้นมาโดยใช้ระยะเวลานานกว่า1ปีในการค่อยๆแกะไม้อายุกว่า100ปี เขาได้บอกว่าผมยอมรับนะว่ามันอาจจะไม่โดนใจทุกคนแต่ผมก็ชอบนะมันเป็นงานศิลปะมากกว่าเป็นตัวแทนที่แท้จริงของเออร์ลิงฮาแลนด์มาดูข่าวสุดท้ายนี่นะครับทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับทีมจอมปั้นเด็กนะครับสนใจที่จะดึง ทางด้านโคพาเมอร์ไปร่วมลีกให้ได้ก่อนตลาดปิดในสิ้นเดือนนี้ตามรายงานของสื่ออังกฤษโดยระบุว่าดอร์ทมุนด์คือหนึ่งในทีมยุโรปที่ได้สอบถามซิตี้ถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางด้านโคพาเมอร์ไปร่วมทัพโคพาเมอร์นะครับสามารถเล่นได้ทั้งปีกรวมไปถึงยืนตำแหน่งเบอร์ 10 ร่วมกับทีมก่อนที่ตลาดจะปิดลงในสัปดาห์นี้นะครับแต่พาเมอร์คือแข้งดาวรุ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาชื่นชอบแล้วก็หมายมั่นปั้นมือไว้นะครับคาดว่า Manchester City ของเราน่าจะไม่ยอมง่ายๆนะครับในการปล่อยตัวไป ดอร์ทมุนด์นะครับมีประวัติในการปั้นแข้งชาวอังกฤษขึ้นมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะครับอย่างเช่นเจดอน ซานโชนะครับและจูดเบลลิงแฮมซึ่งน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีของโคพาเมอร์แม้ว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะไม่ค่อยเต็มใจนักก็ตามนะครับ ในส่วนของแอดมินได้มองว่าการปล่อยโคพาเมอร์ไปเก็บเลเวลกับดอร์ทมุนด์นะครับถือว่ามีแต่ได้กับได้ ขึ้นอยู่กับว่าบอสของเรานะครับจะมีความคิดว่าจะเก็บเด็กคนนี้ไว้เล่นใน ถ้วยเล็กหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวก็คือทางด้านโคพาลเมอร์นั้นนะในการตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าอยากมีโอกาสในการลงเล่นสนามเรื่อยๆ ก็ดอร์ทมุนด์ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับทางด้านผู้จัดการทีมอย่างบอสของเรานะครับ รวมไปถึงบอร์ดบริหาร และสุดท้ายเลยก็คือเจ้าตัวนั่นเองเอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แอดมินผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ